6 มีนาคม 2565 สรุปโครงการทั้งหมดในเดือนนี้ม33 3940 คนละครึ่งเฟส 4 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชน เราเที่ยวด้วยกันนะครับ คลิปนี้ผมจะสรุปให้นะครับว่าในเดือนนี้มีโครงการอะไรที่ทุกท่านจะต้องได้กันบ้างนะครับหลายๆท่านได้แล้วอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับ มาเริ่มที่ในเดือนนี้นะฮะหลักๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโครงการม33 3940 นะครับแต่เป็นกลุ่มทั้ง 29 จังหวัดนะฮะแล้วก็คนทำงานกลางคืนนะฮะ คนที่อยู่ 2 กลุ่มนี้นะครับ คุณจะได้เงินนะฮะตามจำนวนยอดเลย ถ้า 29 จังหวัดก็ได้ 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทนะครับ ตามยอดเลย ส่วนถ้าเกิดว่าคนทำงานกลางคืนเนี่ยจะได้ 5,000 บาท ทั้งม33 3940 หมดเลยนะครับ 2,500 บาทเนี่ยจะเป็นม33นะครับ ถ้า 2 เดือนก็จะได้ 5,000 นะฮะม3940 เนี่ย ก็จะได้ 5,000 กับ 10,000 นะครับ ส่วนอันนี้คือม33 3940 ได้ 5,000 หมดเลย คนทำงานกลางคืนนะฮะ นี่คือกลุ่มนี้ ซึ่งการจ่ายเงิน จ่ายอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆครับ และจ่ายทุกสัปดาห์ด้วยนะฮะ ล่าสุดเลยก็มีการออกวันล่าสุดที่จะมีการจ่ายวันที่ 9 มีนาคมนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะได้เงินในวันที่ 9 เนี่ย จะต้องตรวจสอบสิทธิ์และได้สิทธิ์ตามที่ผมทำคลิปเอาไว้ครับ เดี๋ยวติดตามหลังวิดีโอนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องแรกครับที่เดือนนี้นะฮะ ต่อมาในเดือนนี้ก็ยังมีออกนะฮะโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะครับ ก็คือมีการตัดสิทธิ์คนเก่าออกไป แล้วคนใหม่เนี่ย ก็คือถ้าเกิดคุณมียอดเหลือไม่ว่าจะเท่าไหร่ใน 1,200 บาท ก็จะใช้ได้ต่อในเดือนนี้ด้วยนะฮะ ก็แสดงว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็ยังอยู่ในเดือนนี้อยู่นะครับ ใครที่ใช้หมดแล้วเดี๋ยวรอวงเงินเพิ่มนะครับ ส่วนใครที่ ใช้ยังไม่หมดนะครับ ก็รอวันนะครับ แล้วก็ไปใช้เติมเงินเข้าไปแล้วก็ไปใช้จ่ายให้เงินหมดนะครับ อย่าลืมนะฮะใช้ได้ถึง 30 เมษายน 65 นี้นะฮะ ก็บริหารเวลาการใช้เงินให้ดีด้วยครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรประชาชนเนี่ย เราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยได้ 200 บาทนะฮะ ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้แล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูนะฮะว่าเงินเข้าแล้วหรือยังนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย คุณวิธีการเช็คนะครับ ถ้าบัตรสวัสดิการก็บัตรสวัสดิการไปลองใช้จ่ายที่ร้านค้าเลย บัตรประชาชนเนี่ยหรือเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไปที่ร้านค้าที่เขาร่วมโครงการคนละครึ่งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนะฮะ ใครที่ต้องการท่องเที่ยวครับในช่วงสงกรานต์ก็จองตั๋วล่วงหน้าได้เลยนะครับ อย่าลืมไปจองและใช้กันด้วยนะฮะนี่คือโครงการทั้งหมดที่มีในเดือนนี้สำหรับมสำหรับต่างๆครับไม่ว่าจะม33 3940 คนละครึ่งเฟส 4 บัตรสวัสดิการครับบัตรประชาชนเราเที่ยวด้วยกัน และอาจจะมีโครงการอื่นในอนาคต อันนี้เดี๋ยวผมนำมาฝากกันอีกในต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือสรุปโครงการทั้งหมดในเดือนนี้มีตอนนี้มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าในประเด็นไหนเพิ่มเติมผมจะนำมาฝากทุกท่านก่อนใคร วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ